อาหารบ้านฉันวันนี้นะครับผม ผมจะทำพริกหยวกยัดไส้นั่นเอง <laughs> เมื่อกี้มีเว้นนิดนึง อ่ะขั้นแรกนะ เอาก็เอาพริกหยวกเนี่ยมาล้างก่อนนะครับ ล้างให้มันสะอาดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้มันให้อย่างนี้เนาะ ก็คืออันดับแรกเนี่ย เราก็จะมาผ่าเอาเม็ดข้างในมันออกมาก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเม็ดขาวๆอยู่เมื่อกี้ อ่ะทีเนี้ยเราก็จะมาผ่ากลางนะครับ เพื่อเอาเม็ดข้างในออกนั่นเอง อ่ะดูนะ เนี่ย ชืบค่อยๆ อ่ะเนี่ยมีดกรีดลงไปตรงกลางอย่างนี้อึ๊บ อ่ะพอกรีดแล้วนะครับเนี่ย อ่ะแหวกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเม็ดพริกอยู่ข้างในนะครับผม เอาออกนะ เอาออกให้หมดนะครับ แต่ว่าไม่ต้องหมดก็ได้ เออเดี๋ยวเราไปล้างอยู่แล้ว อ่ะไม่ต้องหมดก็ได้ เอาออกนะ เอาออกให้มันเออสะอาดสะอาดก็พอ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้นะครับผมพอเอาออกจนครบแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปล้างนะครับ เนี่ยเอางี้นะ ได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เห็นไหมกูกวงงี้เลย แล้วเราก็จะเอาไปล้างใหม่นั่นเอง ล้างในครั้งนี้ก็คือ ต้องบอกว่าเป็นการล้างเอาเม็ดพริกที่มันค้างอยู่ข้างในออกนะฮะ เนี่ยพอล้างเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะเทน้ำออก ไปหมักหมูกันต่อฮะ อ่ะการหมักหมูก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็คือการใส่หมูสับลงไปปรุงรสนะฮะ ผมก็จะปรุงด้วยพริกไทย นะนี่นะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับผม จากนั้นนะฮะ ผมก็จะใส่ซอสหอยนะครับนะ ซอสหอยนางรม เสร็จแล้วปิดท้ายด้วยน้ำมันงานิดนึง อ่ะ ทีนี้คลุกเคล้าครับ คลุกให้มันเข้ากันเลย ใส่น้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอมนะ แล้วเพิ่มความชุ่มฉ่ำนั่นเองนะครับผม อันนี้คลุกเคล้าคลุกเคล้านะฮะ อันนี้เป็นแค่การปรุงรสนะ ไม่ต้องหมักอะไรเยอะแยะนะครับผม พอคลุกเสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการยัดไส้แล้วนั่นเอง การยัดไส้มันก็ อืม จะบอกว่าไงดี มันก็เป็นงานฝีมือเนาะ ไม่รู้จะแนะนำยังไง <laughs> ก็ตักหมูมาเนี่ยฮะ แล้วก็ยัดเข้าไปในพริกหยวกอะ่ะ <laughs> เออ มันคืองานฝีมืออะ แค่นั้นเลย จะแน่น อาจจะใส่หมูเยอะ หมูน้อย แล้วแต่นะครับผม เพราะว่าเราเอาไปย่างเนาะ ทีเนี้ยเวลาเอาไปย่างอ่ะ อ่า ที่ต้องระวังนิดนึงคือพวกคุณเห็นไหมผมยัดไม่ได้สุดตรงปลายพริกหยวกนะ เพราะว่ามันจะยังมีให้พื้นที่ให้น้ำอยู่ข้างในอยู่ให้มันให้น้ำมันขังอยู่ในพริกหยวกอ่ะ เออ ไม่งั้นมันจะหลุดออกแบบ ถ้ามันเต็มไปเวลามันสุกเงี้ยหมูมันจะบีบตัวมันจะเด้งออกมาหมดเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปย่างกันดีกว่าครับ ก็เอาทุกอย่างนะครับ จัดใส่ผมจะย่างด้วยหม้ออบลมร้อนนะ หรือแบบแอร์ฟรายอ่ะ หม้อทอดอะไรพวกเนี้ย ก็คือ เอาทุกอย่างเข้าหม้อทอดนะครับผม ขอโทษนะ ขอโทษที่ติดขัด เอาทุกอย่างเข้าหม้อทอด นี่อย่างนี้ เสร็จปุ๊บ เข้าหม้อทอดไป หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สิบห้านาที อ่ะ ได้หน้าตาอย่างนี้นะครับผม จัดลงจาน แค่นี้เลย ง่ายๆไหม เนี่ย มาดูนะฮะ ผมกำลังเอาลงจานอยู่เลย เสร็จแล้วครับผม แหม พริกหยวกยัดไส้หมูสับ เป็นไงฮะ ง่ายไหม โอ้ย ถ้าอย่างนี้ มันง่ายมากๆเลยนะครับผม สำหรับเด็กที่ไม่ชอบกินผักก็กินได้นะ แม่ๆอย่าลืมทำให้ลูกทานนะครับผม ขอให้ทุกคน enjoy ครับ